หวั่นไหวทั้งหมู่บ้านนะคะ นั่นมันคืออะไร แล้วเมื่อก่อนใครที่ว่าลุงพลกับป้าแตนน่ะขอทานออนไลน์ แล้วปัจจุบันในหมู่บ้านนี่คืออะไรนะคะพี่จะอย่าพูดแรงกว่านี้มันมันมันเว้าว่าได้เจ้ยเว้าหรอกเจ้ย เจ้ยครับอองคับแคบใจยี่หลีนะ อืม นี่แหละ นะคะขอแต่ให้รู้แค่ว่าเออนี่แหละมันมันมันเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย พี่เอเชียคิดว่าทุกคนคงอ่านอ่านออก อืมไม่ต้องพี่เอเชียพูดหรอก คนที่ฉลาดกว่าพี่เอเชียมีเยอะแยะ นะคะไม่จำเป็นต้องพี่เอเชียพี่เอเชียก็ผ่าน ผ่านมา มา กี่หนกี่ฟ้า กี่ฟ้ากี่หนละห้าสิบสามห้าสิบสี่ปีแล้วอะนะพี่เอเชียนะคิดว่าพี่เอเชียก็ดูไม่ผิดหรอกนะคะ นะ คือพวกเรานี่แหละ พวกเราเหล่า เอฟ ซี ทุกคนนี่แหละ ไปสอนให้เขาไม่รู้จัก ทำมาหากินแล้ว นะคะพี่เอเชียจะบอกไว้เลยนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะมีช่อง เป็น YouTube แล้วนะ คุณจะมาเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่นะเหมือนไอ้นกกระปูนอะอยากได้เงินยูโรอยากเห็นเงินยูโรอยากเห็นเงินอ่า อะไรอะแบงก์ดอลลาร์อะไรเอ่ยเห็นไหม แต่จะให้เงินพี่พี่เอเชียไม่ได้ให้นะคะ พี่เอเชียโทรสั่งจากนี่ไปร้านตระกูลพันธุ์อะซื้ออันสั่งเฟอร์นิเจอร์ให้สองชิ้นแล้วก็ให้อ่า อะไรนะเขาเรียกให้อะไรนะ อ่าค่าการศึกษาให้การศึกษากับน้องน้องโอมกับน้องน้ำมนต์นะให้ สาวพี่ ลูกสาวพี่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ชื่อพี่เอเชียเนี่ยมันชื่อชื่อภาษาไทย ตอนนั้นน่ะ คือพี่อยากจะอ่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะอุทิศทานน่ะเนาะแม่เนาะอุทิศทานให้กับลูก พอดีลูกสาวพี่เอเชียน่ะ เขากำลังเรียนจะจะเรียนจบจะจบแล้วไม่จบเสียแค่ในนามพี่เอเชียเด้อตอนนั้นน่ะนามลูกสาวพี่เอเชียพี่อยากให้ลูกสาวพี่เอเชียน่ะ แกเอ่อเล่าเรียนให้จบนะเหมือนกับ ทำเขาเรียกอุทิศอุทิศบุญอุทิศทานให้ลูกนะนะคะ ส่งส่งต่อให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละพี่เอเชียยังดีใจถ้าทุกวันลุงก็ยังเก็บเอาไว้ลุงกับป้ายังเก็บของชิ้นนั้นไว้ที่บ้านแกเพราะเวลาแกถ่ายในบ้านพี่เอเชียจะเห็นว่าเออของ ของที่พี่สั่งไปให้แกน่ะอยู่นั่นนะ พี่เอเชียดีใจตอนสมัยที่ปู่ผ่องมาอยู่ปู่ผ่องก็นอนเปโยกเยกโยกแยกพี่เอเชียดีใจดีใจเออแกยังไม่เอาของกูทิ้งเว้ยของกูยังอยู่อยู่เว้ยอะไรเงี้ยนะ มันมีความอะไรที่ประทับใจมากๆในชีวิตพี่เอเชียน่ะ พี่เอเชียไม่ใช่คนร่ำคนรวยหรอกแต่ว่าการที่เราแบ่งปันน้ำใจก็เหมือนที่ว่าลุงพลไปบริจาคนี่แหละไม่ใช่บริจาคแต่ว่าบริจาค อ่าไปช่วยเหลือไปช่วยเหลืออย่าคำอย่าพูดคำว่าบริจาคนะมันไม่ใช่บริจาคเพราะว่าคนที่อุทกภัยน้ำท่วมเขาไม่ได้คนยากคนจนคนสิ้นไร้ไม้ตอกไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องไปบริจาค ไปช่วยเหลือนะคะไปช่วยเหลือ ไม่ใช่เป็นการไปแจก ไม่ใช่เป็นการไปบริจาคไปช่วยเหลือนะคะ คนที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย หรืออ่าอ่าอะไรนะคะ จากอ่าธรรมชาติเนาะภัยธรรมชาติ เราไปช่วยซึ่งกันและกันเป็นทานน้ำใจ ทานน้ำใจอ่าอุทิศส่งต่อกันและกันเขาเรียกทานน้ำใจส่งส่งทอดต่อกันและกันนะคะ
นะคะ
ถ้าถ้าพูดคำว่าบริจาคคำว่าแจกนี่มันไม่งามเนาะ
ถ้า ถ้าคำว่า จากคำว่าแจกมันไม่งานก็
ลุงก็พูด
ใช่ค่ะ
ลุงก็พูด
ลุงก็ยังพูดเลยวันนั้นเนาะแม่เนาะ
ลุงก็ยังพูดเลยว่าแม่
ที่แม่ก็พูดบอกว่า
ใช่
ที่แม่พูดว่า
พี่หยอกพี่หยอกหยอกเอง
ไป
แม่ก็บอกว่าเอาไปแจก
แม่พูดว่าเอาไปแจก
อะไรนะไปแจกลุงบอกว่าไม่ใช่ไป
อะไรนะไปแจกลุงบอกว่าไม่
เอาไปบริจาคเห
แจก
แจก
รอ
เอาบริจาค
อุ้ยไม่ใช่ไปช่วยไป
เอาบริจาค
ลุงบอกว่า
แจกนะ
ลุง
ใช่
บอก
เออลุงบอกว่าเอา
นะ
แจก
ไปเอาไปช่วย เอาไปช่วยนั่นแหละแม่ มันเป็นการไปช่วย มันเป็นเป็นการไปช่วยเหลือ
ช่วย มัน การไปช่วยเหลือ
เออบางที
เออ
เราไม่ใช่ว่าเราอยากจะพูดอย่างนั้นหรอกบางทีเราเรียบเรียงภาษาไทยไม่ถูกแม่เราไม่ได้ผิดหรอกเราไม่ผิด
บางที เราไม่ช่วย บางทีเราไม่ ถูกแม่เราไม่ได้ผิดหรอกเราไม่
อืมบางทีเราพูดภาษาไทยไม่ถูกแค่นั้นเอง
เออ บางทีเราพูดภาษาไทยไม่ถูกแค่นั้นเอง
อืม
เออ
แต่แต่
มาอุ้ม
เนี่ย
แต่หนูน่ะหนูน่ะพูดมาตลอดว่า
มาอุ้มเครื่อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลย
อยากไปช่วยเหลือ
เลย
ก็ถึงอยากจะฝาก
ก็ถึงเรียก
เปิดนะเครื่อง
พวกเปรตสัมภเวสีทั้งหลายว่า
มีพวกเปรตสัมภเวสีทั้งหลายว่า
รีเลย์เหรอ
คนที่เขาไปช่วยเหลือเนี่ย
เขาไม่ได้เหนื่อยแค่
ไม่เปิดทำไมสองเครื่องครับ เปิดไปเครื่องเดียวเปิดได้เครื่องเดียวครับ เข้ามาหากัน
นี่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 
คนที่เขาไปช่วยเนี่ยไม่ใช่ว่า
คนที่เขาไปช่วยไม่ใช่ว่า
เขาเสียกำลังทรัพย์อย่างเดียวนะ
เขาเสียกำลังทรัพย์อย่างเดียวนะ
เขาเหนื่อยด้วยนะคะทุกท่าน
เขาเหนื่อยด้วยท่าน
นะ
นะ
เขาเหนื่อยด้วยนะทั้งแดดก็ร้อน
เขาเหนื่อยด้วยนะทั้งแดดก็ร้อนนะคะ
นะคะ ทีมงานที่ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เหนื่อย
ทีมงานที่ไปไม่ใช่เขาไม่เหนื่อย
เอาคือจะมีเสียงซ่อนมาพี่น้องแมว
เอาที่ยังเสียงก็ ก็เดียว
ปิดไมค์นะ ไม่ไหนอะไม่ไหนอะที่ปิดเออ
ไม่ไหนไป
ของน้องหนึ่งน้องหนึ่งปิดอยู่นะคะ
ที่ปิดแล้วนะคะ
ที่ผิดแล้วนะคะ
นะคะทุกคนค่ะ
น้องหนึ่งปิด
นะคะทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวานิดา
ค่ะมาริกา
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รักกันรักกันรักกันนะคะรักกันทุกคนนะคะหัวใจบวกๆนะ
ค่ะ รัก กันรักกันรัก คน
คุณเล็กนะคะ คุณอ่า อะไรนะ คุณ พัน ทิพย์เหรอคะพันทิพย์ใช่ไหมคะคุณพันทิพย์ค่ะเนาะพวกเราก็คือคือพวกเราอยู่กันก็คือ เราอยู่กันแบบในสายของพวกเรา เราไม่ใช่ว่าเราจะรู้จักแต่ฟาดอย่างเดียวนะคะ พวกเรามีสติในการฟาด พวกเรามีสติในการที่จะพูดนะคะ พี่เอเชียตอนแรกพี่เอเชียก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าตัวเองจะได้มาถึงปานนี้นะไม่ได้มาถึงตรงนี้ ไม่ได้ว่าจะ เอ่อคือคือถ้าพูดอะไรแบบ <laughs> บ้าๆบอๆแบบว่าพี่เอเชียน่ะพูดเก่งนะคะจะให้พูดเป็นงานเป็นการนะพี่เอเชียก็ต้องฝึกก็คือ ก็ได้ได้ได้ทีมงานของอาจารย์ธนานี่แหละพี่เอเชียก็พยายาม ปรับปรุงตัวเองพัฒนาในการพูดเนาะแล้วด้วยความที่ว่าเราเราซึมซับพี่เอเชียจะพูดคำว่าซึมซับเกี่ยวกับเรื่องลุงพลพี่เอเชียซึมซับมากไงคือซึมซับมากแต่ยังหาคำจัดสรรคำพูดที่ให้มันพูดแล้วทุกคนน่าฟังน่ะพี่เอเชียยังยังต้องปรับปรุงตัวเองนะคะแต่เรื่องการซึมซับเกี่ยวกับเรื่องคดีของลุงพลแล้วก็เรื่องชีวิตของลุงพลแต่เหตุการณ์ของลุงพลเนี่ยพี่เอเชียพี่เอเชียคิดว่าพี่เอเชียเต็มร้อยนะคะถึงอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวที่ละเอียดทั้งหมดแต่ความซึมซับของพี่เอเชียนั้นมันมีเต็มร้อยคือกล้าพูดได้เลยว่าฉันจริงใจนะฉันฉันอาจตั้งใจนะนะคะมีความประสงค์ดีนะพี่เอเชียกล้าพูดได้เต็มร้อยเลยตรงนี้นะคะคือมันอ๋อเสียงซ้อนเสียงซ้อนค่ะใช่ค่ะพี่เอเชียมีความประสงค์ดีไงคือประสงค์ดีพวกเราทุกคนประสงค์ดีพวกเราถึงได้ลุกขึ้นมาปกป้องครอบครัวของลุงพลไงคะว่าใครที่จะคิดจะมาพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันไม่ใช่เราตอบโต้มันไม่ผิดอยู่แล้วไม่ใช่ไหมคะนะคะถ้าสิ่งที่มันใช่เราจะลุกขึ้นมาตอบโต้เขาทำไมเราก็เออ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 ห่อหมกใช่ไหมคะใช่ไหมใช่ไหมคะส่วนใหญ่มันพูดมามันไม่ถูกใช่ไหมคะแม่อุ้มนะส่วนใหญ่ๆเลยอ่ะส่วนใหญ่ๆเลยน่ะแล้วพูดไม่ถูกพอพูดไม่ถูกปุ๊บก็เอาเรื่องคดีมาซ้อนเงื่อนซ้อนซ้อนแง่ซ้อนง่ามเงื่อนงำให้กับพวกเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะคะโดยที่ว่าการที่จะหยิบเรื่องคดีมาพูดเนี่ยถ้าคุณไม่แม่นยำนะคะถ้าคุณไม่ได้ข้อมูลจริงนะโหนะคุณไม่ต้องออกมาพูดเลยดีกว่านะคะถ้าคุณไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะมันเป็นแค่การประเมินของคุณหรือประเมินของ เอฟ ซี ของคุณนะพี่เทียอยากจะพูดนะนะดิฉันนะคะอย่ามโนลมนะเป็นการประเมิน